มาสแต็กข้ามสู มากินลำกินลำ ไปตัวเล็กตัวน้อยกิน ตัวกินนมก็กินตัวกินห้ำก็กิน หมูแคะครับหมูแคะ เบิ่งสภาพรถเลยหมูแคะอยู่แต่ว่าเบิ่งขนาดโตมัน โตแม่มันใหญ่ขึ้น ไปแล้วว่ามันแคะ ซื้อมันก็แคะอยู่แล้ว โตมันบ่แคะได้ครับนี่ แม่กินห้ำลูกกินนมหมอ บ่ห้ำให้แม่กินลูกก็บ่ได้ดูดหรอกครับ มันมักแย่ง บ่อยู่ซื่อให้ลูกดูดนมในหมูแม่นี่ ทางสายพ่อพันธุ์ครับเนี่ย ขี้เหี้ยนขึ้นแล้วเนี่ยพ่อพันธุ์ก็ได้อันนั้นลูกรุ่นแรกวะน่ะ ตัวเถิกเอาไว้สองตัวตัวผู้ ตัวผู้เอาไว้ตัวหนึ่งรุ่นแรก ตัวนี้แหละครับตัวพ่อพันธุ์มัน นี่พ่อพันธุ์กับลูกลูกสุดแรกนี่แหละ เถิกกับเถิกให้มันอยู่ร่วมกัน อ้าวมีห้อยกัดไก่วะสแต็กมาเอ้ย แย่อยู่ อ่ะ เบิ่งลูกมันดีกว่า ขายอยู่เด้อนี่ลูกมันนี่ แต่สวดๆอยู่นี่ บ่ไหวแล้วครับนี่ถ้าสุดต่อไป โอ้กินได้สิดุดกันเนี่ย อืมถือว่าเศร้านมเร็วครับ ตัวเศร้าก็เศร้าตัวกินห้ำก็กินนี่ตัวดูดนมก็ดูด เริ่มกินห้ำแล้วครับ นี่ละวิวัฒนาการของมัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อกัดลูกอีก โอ้คำคูณนี่ดีว่ะหมูแม่นี่ นี่เช่าภารกิจบ่ โอ้ ลวดลายดีว่ะ เอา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  โอ้ ตัดหน้าคนนี่ดีว่ะ ตัดหน้าคนนี่ดีว่ะ มันนี่ดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเจอกันแหละ ดื้อๆดิ ใครเนี่ยจะให้ลูกกินนม โอ้ย่านเลยสี่ตัวนั่นย่านเลยบ่กล้าเข้ามาใกล้เลย ย่านเมียเลยวะสตันเลย หยุดชะงักเลย ลบหนาวก็มีครับปุ่นมุดดูสิมุดดูกองเฟียง นี่ลบหนาวลบหนาวมองลบหนาว โอ้ มาติดตามการเจริญเติบโตของมันต่อไป ถ้าบ่ขายเบิดก่อน